Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคมือถือแบบ Official ของค่าย Motorola นะฮะ นั่นก็คือ Moto e สามสิบสอง นะฮะสำหรับ Moto e สามสิบสอง จะน่าสนใจขนาดไหนลองไปฟังข้อมูลกันเลยฮะ Motorola ประกาศเปิดตัว Moto e สามสิบสอง สมาร์ทโฟนราคาประหยัดรุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูล E Series นะครับ ซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศอินเดียนะฮะ โดยมาพร้อมกับจุดเด่นหน้าจอที่มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ติดตั้งกล้องหลังคู่ความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะ สำหรับตัวเครื่องของ Moto e สามสิบสอง นะครับผมจะมีความหนาอยู่ที่ แปดจุดสี่เก้า มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม หน้าจอนะผมเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียดระดับ HD+ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วในอัตราส่วน Max Vision ยี่สิบต่อเก้า และมีอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ สำหรับหน่วยประมวลผลนะครับผมใช้หน่วยประมวลผล ซี พี ยู แบบ Octa Core ความเร็ว หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์
โดยใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Helio จี สามสิบเจ็ด
หน่วยประมวลผลชิปเซตของ ไอ เอ็ม จี Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ นะฮะ มาพร้อมกับแรมขนาด สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำภายในหรือ ROM เนี่ยให้มาอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ สามารถเพิ่มหน่วยความจำได้ผ่าน micro เอส ดี card นะฮะ ตัวเครื่องรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสอง สำหรับกล้องนะผมติดตั้งกล้องหลังคู่ Dual Camera พร้อมไฟแฟลชแบบ แอล อี ดี นะฮะ โดยกล้องหลังนะฮะประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด โดยกล้องหลักเนี่ยเป็นกล้องเลนส์วายด้วยนะฮะ มาพร้อมกับระบบ พี ดี เอ เอฟ นะครับ ส่วนกล้องที่สองนะครับผมเป็นเลนส์ depth ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดสี่ นะฮะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล ค่า f สองจุดศูนย์ นะฮะ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง ตัวเครื่องรองรับ สอง ซิมนะครับ โดยรองรับเครือข่าย สี่จี สำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะฮะ ตัวเครื่องมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ด้วยนะครับ สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ สำหรับแบตเตอรี่เนี่ยให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์นะฮะ ทางนี้ Motorola Moto e สามสิบสอง นะฮะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีได้แก่ Cosmic Black และ Iceberg Blue นะฮะ โดยวางจำหน่ายแล้วนะฮะที่ประเทศอินเดียนะครับผมผ่านทางร้านออนไลน์นะครับอย่าง Flipkart นะฮะ ซึ่งราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะฮะ นี่ก็เป็นสเปคของ Moto e สามสิบสอง นะครับผม มือถือรุ่นล่าสุดนะครับของค่าย Motorola นะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นมือถือรุ่นประหยัดอีกรุ่นหนึ่งในตระกูล E Series นะฮะ สำหรับในประเทศไทยนะครับผมก็ต้องมารอดูนะครับว่า Moto e สามสิบสอง นะครับผมจะนำเข้ามาขายหรือเปล่านะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย